ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแจ็คพาท่านผู้ชมมากางเต็นท์นะครับ บ้านแม่สุภากาญจน์นะครับ จังหวัดชลบุรีนี่นะครับท่านผู้ชม กับบรรยากาศแบบโอ้โหสุดๆเลยนะครับ มาแล้วประทับใจขนาดเลยนะครับ มาครับท่านผู้ชมตามมาครับบ่าวแจ็คจะพาท่านผู้ชมดูให้ทั่วๆเลยเนาะครับ
สี่โมงสี่เก้า
ครับตอนนี้
บ่ายสามบ่ายสาม
ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามโมงแลงนะครับท่านผู้ชม
บ่ายสามบ่าย
ก็มีเวลาเนาะได้พักผ่อนเรียบร้อยแล้วก็มาเดินพาท่านผู้ชม
สองบ่าย หลับไปตื่น
มาเดินแอวนะครับมาดูบรรยากาศนะครับ กับลานกางเต็นท์ตรงแถวชลบุรีเนี่ยเนาะ อืม
บ่ายสองสี่เก้า
ก็พอมีแฮงนะครับ แต่บ่าวแจ็คไม่ได้รับเนอะ บ่าวแจ็คจะมาเก็บบรรยากาศมาฝากให้ท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเดินไปตรงไหนดีก่อนนะ เดินไปตามตามใจเนาะ แล้วแต่เนาะ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพายเรือ เออที่แน่ไปตรงโน้นก่อนดีกว่า ไปตรงโน้นก่อนดีกว่า ครับสถานที่กางเต็นท์นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าเปิ้นมีกิจกรรมเนาะให้เราพายเรือเล่นได้นะครับท่านผู้ชม อยากจะพายเรืออยากจะถีบเรือก็มาเล่นกันตรงนี้ได้นะครับ คือว่าเรามากางเต็นท์ตรงนี้เนาะหัวละร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชม คือเรือเนี่ยพวกเรือตรงนี้นะครับ ได้เล่นฟรีเลยนะครับ อยากจะปั่นกี่รอบกี่รอบก็แล้วแต่เราเนาะถ้าเราขยันปั่นขยันเล่นชอบเล่นก็มาเล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวสักพักเบาแจ็คก็จะไปพายเรือเหมือนกันครับ จะไปเก็บบรรยากาศมุมไกลๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะ แต่ที่แน่ๆตอนนี้เบาแจ็คขอเก็บบรรยากาศใกล้ๆตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันก่อนเนาะครับ ที่บรรยากาศตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเปิ้นมีรูปมีอาสถานที่ให้เราถ่ายรูปนะ เก็บภาพเซลเฟิงเซลฟี่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มุมตรงที่เบาเจ๊กมายืนเดินเล่นตรงนี้นะครับ มันมีส่วนหนึ่งนะครับที่ว่าคล้ายๆปางอุ๋งที่เปิ้นอู้กันนะครับ แต่เบาแจ๊กก็ยังบ่เคยไปที่ปางอุ๋งนะครับ หน้าตามันก็คล้ายๆแบบอี้เลยเหรอครับ เดี๋ยวจะได้จะได้นะปางอุ๋งตัวจริงนะเบาแจ๊กอาจจะไปเยือนนะครับ แต่ที่แน่ๆเบาแจ๊กเก็บภาพตรงนี้แหมแล้วครับท่านผู้ชม งามก็ครับงามเนาะ กับบรรยากาศตรงนี้นะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ สำหรับเรื่อง Wi-Fi นะครับท่านผู้ชม สถานที่ตรงนี้ลานกางเต็นท์ตรงนี้นะครับอ่ามันก็จะมีเป็นจุดๆนะบางจุดก็เล่น Wi-Fi อินเทอร์เน็ตเล่นบ่ได้นะครับบางจุดก็เล่นได้นะครับเวลาท่านผู้ชมมาจุดอ่ากางเต็นท์แถวๆนี้นะครับท่านผู้ชมก็มาหา อ่าคลื่นอินเทอร์เน็ตกันเอาเองนะครับ เฉพาะบ่าวแจ็คนี่นะบ่าวแจ็คก็หาคลื่นอินเทอร์เน็ตเองนะครับเดินไปเดินมาอยู่แถวๆเนี่ยครับท่านผู้ชม สำหรับลานกางเต็นท์ตรงนี้นะครับบ้านแม่หญิง สุภากาญจน์เนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็ได้ข่าวว่าเปิ้นเปิดมาได้ประมาณสองเดือนเองนะครับบ่าวแจ็คก็เห็นอาช่างเปิ้นก็ต่อเติมเนาะก็ปรับปรุง ตกแต่งสถานที่ให้มันสวยๆงามๆอะครับท่านผู้ชมเยอะแยะไปหมดเลยนะครับตรงเนี้ยครับในในบ่าวแจ็คมาแล้วนะครับเดี๋ยวเวลาตอนนี้นะครับบ่าวแจ็คก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมให้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนกลางคืนกลางคืนนี่นะบ่าวแจ็คก็จะออกมาเดินเก็บบรรยากาศอ่าตอนกลางคืนมาให้ท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับลานกางเต็นท์ตรงนี้นะครับอ่าบ่าวแจ็คโทรมา confirm ก่อนนะครับโทรมาจองก่อนนะครับมาเช็คดูว่าอ่าสถานที่นี้เต็มหรือยังประมาณเนี่ยครับถ้าทางที่ดีแล้วนะครับท่านผู้ชมอ่าถ้าจะมากางเต็นท์ตรงนี้ก็ลองโทรเช็คก่อนนะครับเผื่อบางทีมาแล้วนะอาจจะเต็มแล้วก็เราจะได้บ่ต้องมาเสียเที่ยวนะครับ ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเรือเป็ดเรือห่านเนาะแล้วก็คายักอะไรเนี่ยครับคายักเหรอเปิ้นฮ้องอ่ะ <laughs> เบาแจ็คกูอู้บ่ถูกนะครับท่านผู้ชม ก็มีนักท่องเที่ยวเปิ้นก็พายเรือกันถีบเรือกันเยอะแยะไปหมดอ่ะกลางแม่น้ำเนี่ยครับ ในระหว่างบ่าวแจ็คคอยเล่นเรือเนาะจะเอาพระแพงมาเล่นเรือกับบ่าวแจ็คเนี่ยครับพาทั้งครอบครัวทั้งอีแม่ทั้งพระแพงนะครับพอดีเรือมันยังบอกว่างเนาะบ่าวแจ็คก็เดินไปเดินมาแถวเนี่ยครับท่านผู้ชม เดินกินบรรยากาศไปด้วยครับ ครับและตอนนี้เรือก็เริ่มว่างแล้วนะครับเรือก็เริ่มว่างแล้วครับบ่าวแจ็คก็ก็กำลังก็จะไปนั่งเรือเหมือนกันนะครับแต่ที่แน่ๆคืออีแม่กายอ่าวน้องพระแพงเปิ้นเก็บรูปของเปิ้นก่อนเปิ้นกำลังถ่ายรูปของเปิ้นอยู่ปวก เนี่ยครับท่านผู้ชมดูเลยดูสถานที่ลานกางเต็นท์ของเปิ้นเนาะกว้างกว้างกว้างขนาดแล้วแถมบปอนะครับมีกิจกรรมให้เราได้เล่นด้วยครับมาเที่ยวแบบแบบนี้นะคุ้มนะครับท่านผู้ชมได้อ่า ถ่ายรูปแล้วก็ได้เล่นกิจกรรมต่างๆตรงเนี้ยครับ แต่เห็นเปิ้ลบอกว่าปลานี้คงไม่ให้ตกปลานะครับ เดี๋ยวเบาแจ็คขึ้นไปบนศาลาเปิ้ลห้องบนศาลาก็หาตังบนเนี่ย <laughs> จุดชมวิวข้างบนนะบนต้นไม้อะบ้านต้นไม้เนาะเออประมาณเนี่ยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาแจ็คขึ้นไปถ่ายเก็บบรรยากาศด้านบนให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับมาครับตามเบาแจ็คขึ้นมาครับงามขนาดนะครับตรงข้างบนเนี่ยนะเย็นลมโกกดีดีลมอ่าโชยไปก็โชยมาครับท่านผู้ชม อืม เย็นขนาดอะ สำหรับสถานที่ลานกางเต็นท์นี้นะครับท่านผู้ชมทางเจ้าของอ่ะเปิ้นจะคิดหัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ หัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มีไฟพร้อมเลยนะครับไฟแบบจำกัดนะครับท่านผู้ชมคือพอเรามากางเต็นท์ปุ๊บเนี่ยเราอ่าก็มาลากเซิงลากสายเนาะเอาสายไฟของท่านผู้ชมอ่ามาด้วยนะครับนักท่องเที่ยวที่มานะครับหาสายเฟืองสายไฟมาเองนะครับเอายาวๆยิ่งดีครับบ่าวแจ็คก็เอาของบ่าวแจ็คมานะครับแต่ถ้าสมมติว่าบ่ได้เอาสายไฟมานะเปิ้นก็มีให้เฮาเจ้านะครับสายไฟอะครับ ครับสถานที่ลานกางเต็นท์ตรงนี้นะครับก็มีร้านอาหารตัวนะครับท่านผู้ชมก็มีเครื่องดื่มขายเนาะครับและพวกอาหารเนี่ยส้มตำก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งเนี่ยครับมีครับถ้าท่านผู้ชมบ่ได้เอามาบ่ได้เตรียมมานะครับก็มาซื้อกินตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับสำหรับบ่าวแจ็คนะครับมาที่นี่มาสถานที่กางเต็นท์ตรงนี้นะครับบ่าวแจ็คประทับใจครับชอบครับชอบกับบรรยากาศตรงนี้ชอบมากๆเลยนะครับอากาศเปิ้นก็บ่ใช่ว่าฮ้อนนะครับท่านผู้ชมและยิ่งช่วงนี้ก็เดือนตุลาเนาะอากาศมันก็เย็นเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเนี่ยกับบรรยากาศมาเก็บภาพวิวตรงนี้จุดตรงที่บ่าวแจ็คยืนอยู่ตรงนี้นะงามงามงามขนาดเลยนะครับงามเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตรงเนี้ยเห็นก็มุมเปิ้นน่ะได้ดิบได้ดีดีขนาดเลยนะครับเหมาะเหมาะแต่เหมาะว่า เหมาะปะเลอะปะเต๋อสำหรับเรื่องห้องน้ำนะครับท่านผู้ชมที่บ่าวแจ็คเดินผ่านไปผ่านมานะครับมันก็มีอยู่สามจุดเนาะสามจุดแล้วก็เห็นอ่าเห็นหกห้องอ่ะเห็นหกห้องเปิ้นกำลังทำเซตเนาะแต่ก็ใช้ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมห้องน้ำใหม่ๆนะครับ สำหรับลานกางเต็นท์บ้านแม่สุภากาญจน์นี้นะครับท่านผู้ชมอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ บ่อทองนี่เองนะครับท่านผู้ชม เนี่ยท่านผู้ชมลองมองลงไปข้างล่างนะครับท่านผู้ชมดูน้ำดิน้ำเปิ้นใสสะอาดดีครับบะบะเหม็นบะบะคาวเลยนะครับท่านผู้ชมน้ำอ่ะน้ำมันน่าเล่นขนาดเลยสำหรับทริปนี้นะครับบ่าวแจ็คมาแบบครอบครัวเนาะบ่าวแจ็คก็เตรียมอาหารเพื่อที่จะมาทำกิจกรรมมาทำกินกันเองนะครับท่านผู้ชมจะได้มีกิจกรรมร่วมเนาะจะได้อ่าทำกับข้าวกินและสนุกสนานกันนะครับท่านผู้ชม
หัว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  <laughs> จับแล้ว ข้าม
หัวย่าหัว
ไม่เป็นไรจับแล้ว
น้องร่างกายแล้ว อุ้ยตะคริวจะกิน
ให้นั่งตรงกลางค่อม เข้าเข้าข้างบนก็ได้
น้องก็พายไปคนเดียว แล้วตัวแพงโคตรใหญ่เลยแล้วแพงร่างกาย
อ่าแล้วเชือกเขาออกยังยังไม่ได้ออกเลย
ไม่เป็นไรนะให้นั่ง แต่มันนั่งไม่ได้
นั่นนั่นเราขาน้องนะ
ใช่จริงมันต้องนั่งตรงนี้
น้องนั่งหันหลังมาดิ น้องนั่งหันหลัง เดี๋ยวยังไม่
ให้ไปนั่งหน้าก็ได้
เออเออเออ เอานี้เอานี้สอดไว้ข้างหน้าเออใช่
อ่าถอยหลังก็ถอยหลัง
เออวางนั้นก็ได้
เดี๋ยวยังบังคับงงงอยู่
อืม อ่าขวา
อ่า
น่ากลัวข้างในอ่ะ
<laughs> นี่โอเคโอเค อ่าถ้าด้านนี้ตรง
ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแจ็คเอาไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเนาะคอยติดตามตอนต่อไปนะครับท่านผู้ชมขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ็คพาตลอนมาโดยตลอดนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกๆคนเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับตอนต่อไปนะครับม่วนขนาดเน้อม่วนขนาดเน้อจะไปดีลืมนะจะไปดีลืมคอยติดตามเน้อ
แต่ปั่นนะโคตรเหนื่อยเลยอะ โคตรเมื่อยเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราปั่นไปที่เต็นท์เดี๋ยวปั่นไปที่เต็นท์นะครับ ช้าๆก็ได้เดี๋ยวเหนื่อย เดี๋ยวห้าจะเป็นลม
ให้ให้ยายเหนือให้ปลาต่อให้ มันอุ้ย อุ้ย